ผมเล่น Florentino ใน rank Diamond และ skill แบบ Diamond จะเป็นยังไง เริ่มเกมมาผมรีบเด้งไปเลนล่างอย่างไว มาถึงในเลนผมเดินขึ้นไปส่องปู แล้วก็เดินกลับมาเลนพร้อมเจอกับเซอร์ไพรส์ แล้วทำไมเทลกับอาญามาอยู่ offlane ได้วะเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่สนใจเพราะผมรอ creep ไหลเข้าป้อม และเดอะแฟตก็ทำสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง เอาเฮ้ยเลือดกู ด้วยความแค้นผมเลยจะไปตะโกนนอกบ้าน แต่นาคอสฝากให้ผมไปดู buff แดงไว้ ผมก็เลยไม่ได้ออกไป ได้เวลาที่ผมชำระแค้น ผมได้ทำการ last shot ปูและรำสั่งสอนไปหนึ่งชุด ก่อนที่ carry offlane จะมาคุมกำเนิด ผมจึงถอยออกมาก่อน ตอนนี้ยังไม่เห็นศัตรูใน minimap ผมเลยยืนดูนาคอสตี buff แดงอยู่ห่างๆ และผมเห็น mage ฝั่งเรากำลังเดินลงมา gank ด้วยการคำนวณของผม ผมจึงเริ่มสร้างสถานการณ์ด้วยการเคลียร์ creep เพื่อที่จะทำให้เทลตายใจ นาตยาพ่นน้ำเขียวใส่เทลเข้าไปเต็มๆ ทำให้เทลจุกจนเดินไม่ออก และทำให้เทลเสีย flicker ปิดงาน first blood โดยนาคอส
กูมาจากบับแดงเลยนะเว้ย
หลังจากที่อิ่ม first blood พวกผมก็ได้ทำการตีไส้เดือนดินก่อนที่จะกลับเลนมาฟาร์มต่อ ผมเห็นลอเรียวขี่หัวอาญามา ผมเลยกลับเข้ามาในป้อมเพื่อช้อปปิ้ง ลอเรียวทำการ warp ขึ้นไปเลนบน เดินมาจากเลนกลางเพื่อมา warp เนี่ยนะ ผมจึงเริ่มแผนการจีบเทลแบบสุภาพบุรุษ ยังจีบไม่เก่งอ่ะ โทษที หลังจากที่เจเทลปฏิเสธความรักจากผม ผมจึงต้องกลับบ่อเพื่อไปรักษาอาการบอบช้ำทางร่างกาย หลังจากครั้งที่แล้วที่โดนผมจีบ เจ๊แกก็ไม่ค่อยอยากสบตา สงสัยจะเขิน จังหวะที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีอะไรเกิดขึ้น นัตยาฉีดน้ำเขียวใส่เคนหวังว่าจะปิด damage ผมกำลังจะเดินขึ้นไปช่วยแต่ไปไม่ทัน mage ทีมผมหิว buff ฟ้าจึงตามเคนไปสุด แล้วเขาก็จะได้กลับบ่อในไม่ช้า และแล้วเลนผมก็มีประเด็น เดอะแฟตพุ่งมาต่อยผมด้วย Speed Force ผมจึงปาดอกสวนและแทงแมลงเขียวข้ามกำแพงเพื่อที่จะปิดหลัง แต่โชคไม่ดีผมโดนหมุนๆจนหน้าเกือบมืด แต่ก็ยังมีโชคดีที่อาร์อีนมาฮิวผมได้ทัน ผมจึงมีโอกาส ulti สวนจนปิด kill เดอะแฟตไปได้ และอาร์อีนก็ยกเจเทลกลับบ่อตามเดอะแฟตไปอีกคน และตอนนี้ผมเห็น team fight อยู่เลนกลาง ผมจึงไม่รอช้ารีบดันทำหน้าที่ offlane ให้เพื่อนๆภูมิใจ ทีมก็เสียลอเรียวและทีมผมก็รอดมาได้ทุกคน ยกเว้นไวโอที่ไปคนแรกอะนะ ในขณะที่ทีมเรากำลังตีไส้เดือนม่วง เทลและเดอะแฟตก็ได้มาป่วนทำให้เราเสียนาคอสไป ผมเลยลำจีบเจเทลไปอีกหนึ่งชุด และเดอะแฟตก็หมุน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 จนเกิดอาการเวียนหัวเดินมาให้ผมจิ้มหน้า สุดท้ายพวกเราชนะ fight จึงทำให้เราได้ไส้เดือนม่วงมาครอบครอง ผมเห็น buff ฟ้าของทีมเราเกิด ผมก็เลยมาตีรอนาตยา แต่ลอเรียวจะเข้ามาแย่ง แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เลยได้กลับบ่อไป แล้วผมจะไปดันป้อมล่างต่อ ผมเห็นสัญลักษณ์แบทแมนวูบวับมา ผมเลยฟึบฟับหนี แล้วผมก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ตอนที่ผมกำลัง warp กลับบ้าน ผมก็เห็นเทลกำลังตีแมลงเขียวอยู่ ผมเลยชิ่ง creep ไปหาเจเทล โดยหารู้ไม่ว่ามีเคนกำลังรออยู่ ถึงจะเสียผมไปแต่นาตาย่าก็ยังสู้ไม่ถอย เขาได้ทำการฉีดน้ำเขียวใส่และแลกมาได้สองคน หลังจากที่ผมทำเลนล่างเสร็จกำลังจะเดินไปเลนกลาง ผมโดนเดอะแฟลชชกนิดหน่อยไม่ทำให้ผมเจ็บมาก ผมเดินลงมาเจอแบทแมนที่กำลังดักอยู่ในพุ่ม ผมเลย ulti สวน แต่ผมปาดอกไม่โดน ผมก็เลยปล่อยเขาไป ผมเดินมาเจอกับเดอะแฟลชอีกครั้ง damage กลางเกมทำให้ผมเสียเลือดไปจำนวนหนึ่ง เขาเปิดใช้ ulti เพื่อเข้าสู่ Speed Force ผมจึงปาดอกไม่โดน หลังจากที่เขาเวียนหัวเสร็จผมก็ ulti สวนทำให้เขาเสียเลือดไปได้เช่นกัน ผมพยายามเดินไล่เขาแต่ก็ไล่ไม่ทัน ผมจึงมุ่งหน้าไปหาป้อมล่าง เพื่อเข้าสู่แผนของผมพอดี ถึงเขาจะพยายามตัด creep แต่ก็สายไปแล้ว และผมก็ดันป้อมได้สำเร็จ ผมกำลังจะไปช่วยนาคอสแต่ไปช่วยไม่ทัน แต่ผมสามารถเก็บแบทแมนมาได้ ด้วยความที่เป็นคนไทยหัวใจ offlane ผมได้ทำการตีป้อม โดยที่ไม่สนใจเลือดตัวเอง แถมยังมีเดอะแฟลชกับอาญาเป็นของติดไม้ติดมือมาก่อนจบเกม